โหคุณดูดิ อากาศข้างนอกติดลบเลยอะ ถ้าเราออกไปไกลเป็นน้ำแข็งแน่เลยคุณ
เราก็กอดกันดิคุณจะได้หายหนาว
คุณจะเสียใจไหมอะถ้า เราไม่เจอแสง
อืม ก็นิดนึงอะคุณแต่ถ้าไม่เจอที่เนี่ยผมก็จะตามล่าไปเรื่อยๆไม่เจอที่ไอซ์แลนด์ผมก็จะไปสวีเดน ไปกรีนแลนด์ ไป阿拉สกาผมจะไปทั่วโลกเลยจนกว่าจะเห็นนะ
งั้น ผมจะไปกับคุณทุกที่เลยแล้วกัน
คุณ เฮ้ยคุณออกมาดูดิ โคตรสวยเลยอะ
โคตรคุ้มเลยนะคุณ ที่เดินทางมาตั้งไกลอ่ะ
อืม คุณรู้ปะ แต่ละประเทศอะความเชื่อเกี่ยวกับแสงเหนือก็ไม่เหมือนกัน
ยังไงอะคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
ก็อย่างคนเอสกิโมอะเขาเชื่อว่าแสงเหนือคือทางที่ทำให้เขาได้ติดต่อกับวิญญาณบรรพบุรุษ ส่วนคนฟินแลนด์อะนะเขาเชื่อว่าแสงเหนือเนี่ย คือการที่สุนัขจิ้งจอกวิ่งผ่านบนท้องฟ้า แล้วหางเขาก็ไป สะกิดกับภูเขาทำให้เกิดเป็นประกายแล้วก็กลายเป็นแสงเหนือคุณ คุณรู้ปะ ภาพมันโคตรต่างกับที่ผมคิดไว้เลย
ต่างยังไงอะคุณ
ก็ภาพในหัวของผมตอนแรกอะ คือผมยืนอยู่ตรงนี้ดูแสงเหนือเพียงคนเดียว แต่พอมีคุณมาอยู่ด้วยอะ เวลาที่เราได้แชร์ความฝันกับคนที่เรารักอะ มันโคตรดีกว่าที่คิดไว้อีกอะ
ผมทำให้ฝันของคุณเป็นจริงแต่คุณรู้ไหม คุณก็ทำให้ความหมายของชื่อผมเป็นจริงนะ
ยังไงอะ
ก็ กานต์แปลว่าผู้เป็นที่รักไง แล้วตอนนี้เนี่ย ผมก็มีคนที่รักผมแล้ว และผมก็โคตรจะรักเขาด้วย คุ้มไหมคุณ <laughs>